สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่รายการ InventionJourney การเดินทางของการประดิษฐ์ครับ
สวัสดีค่ะสันติ และสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราจะพาไปสำรวจจุดกำเนิดของสิ่งประดิษฐ์ที่ปฏิวัติการเดินทางของโลกอย่างแท้จริงเลยค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ วันนี้เราจะพาย้อนเวลาไปที่ประเทศญี่ปุ่น เพื่อค้นพบเรื่องราวเบื้องหลังการกำเนิดของ shinkansen หรือที่เรารู้จักกันในนามรถไฟหัวกระสุนครับ
ได้ยินชื่อนี้แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นเลยนะคะ รถไฟที่ขึ้นชื่อเรื่องความเร็วและความแม่นยำระดับโลก อะไรคือแรงผลักดันให้เกิดนวัตกรรมสุดยอดนี้ขึ้นมาได้คะสันติ
เป็นคำถามที่ดีมากครับเฉียวอยู่ ต้องย้อนกลับไปช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2ญี่ปุ่นกำลังฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว เศรษฐกิจกำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด
นั่นหมายความว่าการคมนาคมก็ต้องรองรับการขยายตัวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เครือข่ายรถไฟเดิมของญี่ปุ่นนั้นเต็มไปด้วยผู้โดยสารและสินค้าจนแออัด ระบบเดิมที่มีอยู่ไม่สามารถรองรับความต้องการที่เพิ่มขึ้นได้อีกต่อไป
แบบนี้ก็ต้องหาวิธีใหม่ๆ เพื่อแก้ปัญหาเลยสิคะ
ถูกต้องครับ ในช่วงเวลานั้นเอง บุคคลสำคัญสองท่านก็ปรากฏขึ้นมา คือคุณฮิเดโอะชิมะ วิศวกรผู้มากความสามารถ และคุณชินจิโซโกะ ประธานการรถไฟแห่งชาติญี่ปุ่น หรือ JNR ในขณะนั้น
เหมือนทั้งสองท่านนี้จะมีวิสัยทัศน์ที่ตรงกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พวกเขาเห็นภาพของรถไฟความเร็วสูงขบวนใหม่ที่จะเชื่อมต่อเมืองใหญ่ต่างๆ ด้วยความเร็วที่ไม่เคยมีมาก่อน และลดระยะเวลาการเดินทางลงอย่างมหาศาล
ดูเหมือนจะเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่มากในยุคนั้นเลยนะคะ
แน่นอนครับ โครงการนี้ถูกเรียกว่า Dream Super Express หรือรถด่วนความฝันเลยทีเดียว แต่ความฝันนี้ไม่ได้มาง่ายๆครับ
มีอุปสรรคอะไรบ้างคะ
อุปสรรคหลักๆ เลยก็คือเรื่องเงินทุนครับ ค่าใช้จ่ายในการสร้างระบบรถไฟความเร็วสูงนั้นมหาศาลมาก รวมถึงความไม่เชื่อมั่นจากนักการเมืองและสาธารณชน
ก็น่าจะเข้าใจได้นะคะ เพราะเป็นเรื่องที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน
แต่คุณโซโกะและคุณชิมะก็ไม่ย่อท้อครับ พวกเขาทุ่มเทอย่างหนักในการหาเงินทุนและโน้มน้าวใจทุกฝ่าย จนในที่สุดโครงการก็ได้รับการอนุมัติในปี 1959
เป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ แล้วในเชิงเทคนิค shinkansen มีความพิเศษอย่างไรคะ
ถึงได้เร็วและปลอดภัยขนาดนี้ นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ shinkansen ถูกออกแบบมาโดยสิ้นเชิง ต่างจากรถไฟทั่วไปในยุคนั้น ประการแรกเลยคือการใช้รางมาตรฐานหรือ Standard Gauge
หมายถึงความกว้างของรางต่างกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รถไฟญี่ปุ่นส่วนใหญ่ใช้รางแคบ แต่ shinkansen ใช้รางกว้างกว่า ทำให้มีความเสถียรมากขึ้นในการวิ่งด้วยความเร็วสูง
แล้วความปลอดภัยล่ะคะ
ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดครับ shinkansen มีเส้นทางเดินรถโดยเฉพาะ ไม่มีจุดตัดกับถนนหรือทางรถไฟอื่น ทำให้ไม่มีความเสี่ยงจากการชนกับยานพาหนะอื่นเลย
โอ้โห นี่คือการออกแบบที่คิดมาอย่างรอบคอบจริง ๆ ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมรถไฟอัตโนมัติหรือ ATC ที่ล้ำสมัยในยุคนั้น ระบบนี้จะคอยควบคุมความเร็วและระยะห่างระหว่างขบวนรถเพื่อป้องกันการชน
เทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามากเลยนะคะ แล้วรูปร่างภายนอกที่เป็นเอกลักษณ์ล่ะคะ
ใช่ครับ รูปร่างของหัวขบวนที่เพรียวบางคล้ายกระสุน หรือที่เรียกว่า Bullet Train ไม่ได้ออกแบบมาแค่ให้สวยงามเท่านั้น แต่ยังช่วยลดแรงต้านอากาศทำให้วิ่งได้เร็วขึ้นและประหยัดพลังงาน
ทุกอย่างมีเหตุผลและประโยชน์หมดเลยนะคะ
และภายในขบวนรถก็ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าแบบกระจายตัวไปในแต่ละตู้ แทนที่จะใช้หัวรถจักรลากทำให้รถมีน้ำหนักเบาลงและออกตัวเร่งได้ดีกว่าครับ
ฟังดูเป็นนวัตกรรมที่ครบวงจรจริง ๆ ค่ะ
การก่อสร้างเส้นทางก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายครับ เส้นทางโทไคโด shinkansen จากโตเกียวไปโอซาก้าต้องตัดผ่านภูมิประเทศที่หลากหลายทั้งภูเขาและที่ราบ
คงต้องสร้างอุโมงค์และสะพานเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ มีการขุดอุโมงค์จำนวนมาก และสร้างสะพานข้ามแม่น้ำและหุบเหวมากมาย เพื่อให้เส้นทางราบเรียบที่สุดเท่าที่จะทำได้
แล้วโครงการนี้สร้างเสร็จเมื่อไหร่คะ
เส้นทางโทไคโด shinkansen เปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม ปี 1964 ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนที่ญี่ปุ่นจะเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกที่กรุงโตเกียวเพียงไม่กี่วัน
เป็นการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่และถูกเวลามากเลยนะคะ เหมือนเป็นการแสดงศักยภาพของญี่ปุ่นให้ทั่วโลกเห็น
แน่นอนครับ การเปิดตัว shinkansen ในงานโอลิมปิกไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี แต่ยังการประกาศว่าญี่ปุ่นได้ฟื้นตัวจากสงครามและพร้อมที่จะก้าวสู่ยุคใหม่แล้ว
แล้วผลกระทบของ shinkansen ต่อญี่ปุ่นและทั่วโลกเป็นอย่างไรบ้างคะ
ผลกระทบนั้นมหาศาลครับ shinkansen ทำให้การเดินทางระหว่างเมืองใหญ่ๆ สะดวกสบายและรวดเร็วขึ้นอย่างมาก จากโตเกียวไปโอซาก้าที่เคยใช้เวลาหลายชั่วโมงก็ลดลงเหลือเพียงไม่กี่ชั่วโมง
แบบนี้ก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวได้มากเลยสิคะ
ใช่ครับ ผู้คนสามารถเดินทางไปทำงานหรือท่องเที่ยวระหว่างเมืองได้ง่ายขึ้นมาก ทำให้เกิดการกระจายตัวของประชากรและกิจกรรมทางเศรษฐกิจ
แล้วเรื่องความปลอดภัยล่ะคะ เห็นว่า shinkansen มีสถิติที่น่าทึ่งมาก
นั่นคืออีกหนึ่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ครับ ตลอดระยะเวลากว่า 50 ปีที่ผ่านมา shinkansen ไม่เคยมีอุบัติเหตุร้ายแรงที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตเลยแม้แต่ครั้งเดียว
น่าเหลือเชื่อมากค่ะ เป็นเครื่องยืนยันถึงความแม่นยำและระบบรักษาความปลอดภัยที่ยอดเยี่ยมจริง ๆ
ความสำเร็จของ shinkansen ได้เป็นแรงบันดาลใจให้ประเทศอื่น ๆ ทั่วโลก พัฒนาโครงการรถไฟความเร็วสูงของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส เยอรมนี จีน หรือเกาหลีใต้
ถือว่าเป็นต้นแบบของรถไฟความเร็วสูงของโลกเลยก็ว่าได้นะคะ
ถูกต้องครับ จากความฝันของวิศวกรและผู้บริหาร สู่การเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของญี่ปุ่น
เรื่องราวของ shinkansen แสดงให้เห็นว่าการลงทุนในนวัตกรรมและการมองการไกล สามารถสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืนได้จริง ๆ ค่ะ
จากรถไฟหัวกระสุนศูนย์ซีรีส์ในวันนั้น shinkansen ก็ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีรุ่นใหม่ๆ ที่เร็วขึ้น สะดวกสบายขึ้น และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
เป็นการเดินทางที่ไม่เคยหยุดนิ่งสมชื่อช่องเราเลยนะคะ Invention Journey การเดินทางของการประดิษฐ์ค่ะ
ใช่เลยครับ shinkansen ไม่ได้เป็นแค่รถไฟ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น ความกล้าหาญ และวิสัยทัศน์ที่จะผลักดันขีดจำกัดของสิ่งที่เป็นไปได้
เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจและสร้างแรงบันดาลใจมาก ๆ เลยค่ะสันติ
ผมก็คิดเช่นนั้นครับ และนี่ก็คือเรื่องราวการกำเนิดของ shinkansen รถไฟหัวกระสุนที่ได้เปลี่ยนโลกใบนี้ไปตลอดกาลครับ
พวกเราหวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับทั้งสาระความรู้และความบันเทิงจากเรื่องราวในวันนี้ไปไม่มากก็น้อยนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราสันติและเฉียวอยู่ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของ Invention Journey การเดินทางของการประดิษฐ์นะคะ
อย่าลืมกด subscribe ช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดทึ่งของการประดิษฐ์ที่จะเปลี่ยนโลกในตอนหน้าด้วยนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่จากพวกเราครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ